เฮ้ย มึงอ่ะ ก็กดเข้ามาดูคลิปกูแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ แค่นั้นแหละ อยากให้กดไลค์แค่นั้นแหละ เหลือกันอยู่แค่นี้แหละ กูดราม่าอีกแล้วเหรอวะ สวัสดีครับไอสัตว์ สวัสดีครับไอเหี้ย ผมไม่ได้ด่าคุณผู้ชมนะ ผมกำลังฝึกร้องเพลงนี้อยู่
สวัสดีครับไอสัตว์ สวัสดีครับไอเหี้ย
กูหยอกเล่น กูหลอกด่าผู้มึงอยู่อะเอาละครับคุณผู้ชมผมคงต้องพูดดีๆแล้วล่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ขอสวัสดีไอ้พวกเด็กสายสามัญทั้งหลายที่อยากจะเป็นเด็กช่างกันด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับเด็กสายสามัญคนไหนที่อยากจะเป็นเด็กช่าง เด็กสายสามัญคนไหนที่ดู โฟร์คิง แล้วของขึ้น เด็กสายสามัญหรือใครก็ตามที่โดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียนแล้วอยากจะระบาย ผมขอนำเสนอแบบนี้เลยครับ โฟร์ คิง ซึ่งแบบนี้นะครับจะทำให้คุณ roleplay เป็นเด็กช่างเลโก้ เด็กช่างเลโก้ <laughs> เด็กช่างเลโก้ เอ้ย กูพูดถึงไหนแล้วนะ roleplay เป็นเด็กช่างเลโก้ครับ แล้วก็จะมีสี่สถาบันด้วยกัน ไม่ว่ามึงจะอยู่สถาบันไหนแค่มองหน้ากันก็จะมีเรื่องกันแล้วนะครับ แม้กระทั่งคุณอยู่สถาบันเดียวกัน แค่มองหน้าก็จะต่อยกันแล้วอ่ะ มึงคิดดูดิว่ามันเถื่อนแค่ไหน นี่มันเกมเลโก้นะเว้ย พูดขนาดนี้แล้วผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่อินกับ โฟร์ คิง อินโวย ปั๊บเว้ย มึงว่างานเลโก้ปีเนี้ยโรงเรียนไหนจะไปซื้อโรงเรียนแรกวะ
กูว่าชื่นกับกนกว่ะ
เฮ้ย กูว่าอินว่ะ พอมีอินก็ต้องมีรู รูตูด กูจะรั่ว
<laughs>
ไปเลย
แจ็คเว้ย ไอ้สัตว์
อ๋อ
เฮ้ยมึงเด็กไหนเฮ้ยมึงเด็กไหนเฮ้ย
กูว่าชื่นกับกนกว่ะไอ้เหี้ยนี่เลือดร้อนนะ
นี่เราจะไปไหนกันครับเนี่ย งานเลโก้ใช่ไหม
ฮะ ใช่เออใช่
งานเลโก้เหรอ
เวลาเลโก้เว้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยเด็กไหนวะ ไอ้ก๊อตล่อแม่งดิ
เฮียเอาแม่งดิเฮีย
กนกกนก
ไอ้สัตว์ให้เพื่อนกูเกิดบ้าง
เอาไปดิ
เฮ้ยเหี้ยปั๊บมันยิง
ไอ้เฮียเอาไปดิ
ไอ้เหี้ยนี่มาไอ้เหี้ยนี่มา
เออหัวแตกไอ้เหี้ย
สวย
เอาไปดิ
ให้เพื่อนกูเกิดให้เพื่อนกูเกิด
เพื่อนกูจะตายเปล่าอ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเกิดกูเกิด ตายเพื่อนกูตาย
เพื่อนกูตายมึงก็ตาย
แล้วมึงทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกูมึงทำเพื่อนกู
อู้
ไอ้เฮีย
เหรอไอ้
ปั๊บหนีก่อนหน่อยเด็กมันมากันนกมาเยอะ
ไอ้มึงวักมึงวักไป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 ปืนกูวักปืนกูวักกูทำอะไรไม่ได้แอะแอะ
เฮ้ยเก่าอ่ะเก่าอ่ะกูไปแล้ว อุ้ยไอ้ปั๊บมันขึ้นมาปั๊บรอแม่งเลย
เอาแบงดิ
เฮ้ย
นี่
เอาแบงดิเอาแบง
เหี้ย
เอา
ดิ
หลับ
ไปดิเฮีย
สวย รับฝันดีน้อง
อ่ะอ่ะเฮ้ยเท่าไหร่
อีกน้อย
อืมเจอรี่เหรอ เจอรี่อินเหรอ เฮ้ยกู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ตีกูไอ้เฮียไม่ได้ตีมัน
อืมเออ
เหี้ยแพงเกินเหรอ
เฮ้ยเอาเลยไหม
นี่แหละชาชื่นเหรอ
เฮ้ยเอาวะ เอาไอ้เฮียเนี่ยเอาเฮียเนี่ยกูเอาได้นะกูเอาได้นะ
เอาเอานี่เลยเอานี่ปั๊บปั๊บขับรถลงมันวิ่งมาตัวเดียว ไอ้ก๊อตรอแม่งดิ
เอ
อยู่คนเดียวอะ
เออได้ดิวะไอ้เฮียเอาไปดิ
ไอสัตว์อย่าหนี
ไอ้เหี้ยมันปืนปากกาปืนปากกา
ไม่เพื่อนกูเกิน อุ้ย
โอ้ยเฮีย
ปืนปากกาปืนปากกา
โย
โอ้ยโอ้ยกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
เหี้ย
โยโยทำเฮียอะไรล่ะโยทำเฮียอะไรล่ะกูไม่อยู่
ปั๊บ
ไอ้เอาไปดิเอาไปดิ
คนหนึ่งอ่ะ
ไปแล้วล่ะลูตูด
เฮ้ย
ลูตูด
เฮ้ยมาดิมาดิเอาไหวไหวไหวน้องไหวไหว
ไอ้เพื่อนกูเกิดได้ดิไอ้เพื่อนกูเกิดได้ดิ ไอ้เพื่อนกูเกิดดิ
เดี๋ยวกูรีโหลด
ไอ้เพื่อนกูเกิดดิ ว่าเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว กูว่าเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเด็ก
เฮ้ย
ฮีโร่เหรอ
มันมาเติมเว้ยเด็กมันมาเติม
เฮ้ยลงเหรอเฮ้ย
ฮีโร่เหรอมาดิ
เฮ้ยสัตว์
มึงมาดิ
เฮ้ย
มึงมาดิ
อ้ากูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย กูจะตายกูจะตาย
กู
บาสบาสเข้าบาสเข้าแทนไอ้แจ็คเข้าแทนไอ้แจ็ค
หนี อ้า
โอ้ยอ่ะกูตายอ่ะกูตาย
ปั๊บ ปั๊บ อ้า
เฮ้ยไอ้ชี้กูโดนยิง
เอ้า
ไอ้
อินเว้ย
กูอินและกูอิน
เฮ้ยเฮ้ยรู้
กูอินแล้วกู
และกู
ตูดโดนยิง
รู้ตุ๊ด
อิน
แป๊บนึง
แล้วกูยิงปืนกูยิง
อิน และกูลีอิน
เฮ้ยรู้รู้ตูดโดน
แจ็คแจ็ค
เออ
ยิงไอ้เหี้ยรู้ตูดโดนยิง
แจ็คสวยแจ็คสวย เฮ้ยแจ็คกูจะตายแจ็ค และกูอินและ
เรียบร้อยอุ้ยโดนหัว
อินและกูอินและกูโดนหัวกูเนี่ยแจ็ค
โดนหัวอินกันเอง อิน
ไอ้เหี้ย
อิน
ไอ้แจ็คมันยิง แจ็คยิงหัวกูไอ้เหี้ยลูกลอยกระสุนแม่งแม่งบังจอกูเลยไอ้เหี้ย ว้าว
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
มึงมาดิเข้าหัวกูเข้าหัวกูตาย
ไอ้สัตว์ เฮ้ยมีอีกมีอีก
มาดิกูยิงเข้าหัวไปดิไอ้สัตว์
มันเข้าโรงเรียนเรามันเข้าโรงเรียนเรา
นี่ไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ยนี่เพื่อนกันไอ้เหี้ยใจเย็นดิ เฮ้ยมาเข้าโรงเรียนเราเหรอไหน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 
ไอ้เหี้ยขึ้นไปด้านบนแล้ว
ขโมยขโมย
เอาดิกูจะตายแล้วเอาดิเอาดิเหี้ยไปแล้ว
เรียบร้อย
สวยน้อง
ฟรีไฟ
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ปนตัดหน้าว่ะเฮ้ยยอมมาวะ
เรียบร้อยกูเล้งกูเล้ง
ยอมมาวะยอมมาวะยอมมาวะ
เอาเหรอ
จะเข้าจะเข้าเข้าสวยสวย
ประชาชื่นเหรอไอ้สัตว์
สวยดิน้อง
ประชาชื่นเหรอเฮ้ยก๊อต มึงเห็นเด็กประชาชื่นนั่งอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ
เฮ้ย เอาแม่งดิ
รู้ตุด อุ้ย
เฮ้ย เด็กเรามาเว้ย
กูเดินไปเปิดเลยกูเดินไปเปิดเลยครับกูเดินไปเปิดเลย
เฮ้ย
ใจเย็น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 กูมาละ
อินโวย
ไอ้แจ็คเปิด
อินโวย
อีโอ้ยโอ้ย
อินโวย
เกิดแล้วเพื่อนกูจะเกิด
ช่วยกูอินอินช่วยกู
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เพื่อนกูจะเกิดเพื่อนกูจะเกิดเพื่อนกูจะเกิดแต่เพื่อนกูจะเกิดยิงยิงแจ็คยิงตาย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 
ผีไฟ โอ้ย
สวยน้อง
สวย เฮ้ยหลังอ่ะหลังหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอไอ้สัตว์
สวยสวย
เอาไปดิ
มาดิโอ้ยโดนกูโดนกู
อุ้ยไม่โดน
เฮ้ยหลังเขากูหลังเขากู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยประชาชื่นเยอะเกินว่ะ
รู้ตูดโดนตูดโดน
หลังเขากู
เฮ้ยชื่อมันเยอะถอยน้องถอยถอย
เรียบร้อยหัวแตก
สวย
ไอ้ปั๊บ
กูโดนยิง
ถอย
งบ
อีกอย่าง
ถอยถอยมีปืนถอยถอย
ไม่นะ
กูบวกครับกูอิน
จะปืนแม่งสุดว่ะ
ถอย
กูอิน
ถอย อินอินก็ต้องถอย
กูอินกูไม่ถอยสองหนึ่งกันมา
โอเคได้น้องพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
มาดิ
อินกูไม่ถอยเลย
มา
อินกูไม่ถอย
ตัดได้หนึ่งตัวน้อง
มา มาให้หมดไอ้เว้ยเว้ยเก็บหมด
เฮ้ยถอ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 ยโอ้ย
โอ้ยเชี่ยแล้วไง ไอ้เหี้ยอายุโอเคมากูไปแล้วอายุโอเคมา
โอเค
กอด
มันได้แค่ลุมเหรอวะไอ้พวกเนี้ยมันหมาหมู่
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเป้าเฮ้ยอย่าลุมดิ
มันได้แค่หมาหมู่เนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยพี่
โถ่
พี่ผมขอโทษครับ
อยู่กันเลยครับ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ยโอ้ก่อนที่กูไม่ไหวกู
กลับมาแล้ววะ
อินไม่ไหวแล้วอ้าว
อินด้วย อินได้ไหว
อินจะตายแล้วกอดกูจะตาย อ้า
มามามาแล้ว นี่ไงโดนไอ้แจ๊ค
หมัดแย็บหมัดแย็บ
โดนแต่
มึงมา
หมัดแย็บ
แจ็คอ่ะ
ดิเพื่อนกูเกิดให้เพื่อนกู
นี่กูเก็บเอง
เรียบร้อย
เกิด
กูเก็บเอง
กนกก็ไม่เท่าไหร่เลยวันรูตูด ไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้องไปทางขวาทางขวา
เอาเปล่าเอาเปล่า
เฮ้ย เอาดิเอาดิ
เอาเปล่าเอาเปล่าเด็กไหนวะเอาเปล่า
เอาอ่ะน้องเอาเปล่าเอาเปล่าน้อง
เด็กไหนวะ
อ๋อ
เด็กไหนวะเฮ้ยเด็กไหนวะเด็กไหนวะเราอะเด็กไหนวะเด็กไหนวะ
เฮ้ยแม่งเอาเว้ย
ตายตายเด็กไหนไม่รู้ตายแล้ว
สวยสวย สวยสวยสวย
ตายไป
ยิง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 
เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ
ยิงได้สวยสวยสวย
เอาเหรอเอาเหรอ
สวยสวยสวย
เอาเหรอ
ยิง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 
เอาเหรอเอาเหรอ
ยิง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเหรอวัดเปล่าวัดเปล่าน้องวัดเปล่าน้อง
ยิง
วัดเปล่าน้อง
ยิงยิง ยิงยิงยิง เชื่ออะไรนะมึงอะไรเยอะแยะเนี่ยยิงมายิงมายิงมา
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยตายกูตายกูตาย กูตาย
เฮ้ยมันต่อยกูมันต่อยกู
กูตายกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กไหนเนี่ย
เอา
เด็กไหนเด็กไหน
เฮ้ยมึงจากไหนเฮ้ยมึงจากไหนเฮ้ยเด็กไหนนุ่ม
อ่ารอดไปรอดไป
เอาชาชื่อเหรอโอเคโอเคโอเค ตรงไหนวะ
เฮ้ยกูเจอผู้หญิงกูเจอผู้หญิงกูชอบอ่ะทำร้ายผู้หญิงอ่ะกูชอบกูชอบอ่ะกูชอบอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยลิ้นกูยิงไอ้เหี้ยปั๊บกูยิงหัวแตกเลย
ชอบอ่ะ
เอาอินดิ
อินไว้เท่าไหร่
ว่ากระโดดดีกว่าไอ้เจ้
ไอ้กนกอ่ะมันมีปืนกลนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะเดินอยู่อ่ะ
ว่ากระโดดกระโดดอ่ะมึงเห็นอ่ะ
อันนี้ดิ
อินจ๋า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมานัวแล้วมันมานัวแล้ว
ไม่ใช่จะเอารถต่อย
เอ้ยกูยิงได้หนึ่ง
สวย กูวนกูวนกูวนยิงได้ยิงได้ปืนกล
เฮ้ยน้องขอยิงเลยได้ปะ
เอ้ยเอ้ยกูโดนหัวโดนหัวโดนหัวหัวเปล่าวะ
ยิงได้ปืนกลยิงได้ เฮ้ยไม่ตีกูไม่ตีกู
ตัวตัวตัว อุ้ย
โดนแป๊บแป๊บ
โดนหัวโดนหัวปั๊บเจอด้วยไอ้ปั๊บ
สวยสวย ตายมาดิ แล้วกูให้หมด ไอ้ก้อนโดนใช่ป่ะล่ะ
ไม่ใช่กู
เฮียอะไรมันตีกันเองมันตีกันเองนะเฮียอะไรน่ะ
ตอนแม่งดีตอนแม่งดี
มันมันหลอน
เฮ้ยเฮ้ยกระนกกระนกกระนก เฮ้ยโดนโดนโดน
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิเข้าไปใกล้ๆหน่อย
สวย
อ่ะดิเฮ้ยนั่นน่ะกระนกกระนก
กระโดดไม่ด่าคนขับกระเด็นคนแรกเลยเชี่ย
<laughs>
ปืนไม่โกงจังหวะยิงนัดเดียวอ่ะ
ตายกูจะตายแจ็คกูจะตาย
อุ้ย
เฮีย
กูโดน
อุ้ย
กูโดน
แอบแล้วแจ็คกูแอบแล้ว
กูหนีแล้ว ไอ้เหี้ยเด็กอินเอากูไปแล้วกูไปแล้วกูวิ่งเข้าวัดแล้วไอ้เหี้ย กูกูวิ่งเข้าวัดแล้ว
วิ่งออกแล้วเหรอ
มารับที่วัดหน่อย
เออกูเห็นแล้ว อุ้ย
ไหนวะกดกดกด ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เอ้ยเอาเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ย
สัตว์ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
ตายตาย
ที่ยิงกันอีก
กูมาอยู่กูมาอยู่กูมาอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
กระนกแตกหัวแตกกูอยู่เนี่ยร้านเนี้ย
เฮ้ยกูโดนใครตีอะ
อินเหรอไอ้สัตว์ อินเหรอ กระนกเหรอ เพื่อนมึงทำไว้เยอะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ตรงไหนกันอ่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
เออสัตว์
ไปซะ
ออกประชาชื่น จะออกประชาชื่น
อุ้ยเอ้า เฮ้ยกูโดนบุรณะบุรณะชักกลต่อย ปั๊บ
เชี่ยเลือดกระจายเลยแจ็ค
อุ้ยโดนหัวโดนหัวเข้าหัว ปั๊บอยู่ไหน เรียบร้อยล้ม
นี่ไง
ยัดหน้าเลยสัตว์
นี่ไง
แฟนเหรอ โอ้
แฟนเหรอมากับแฟนเหรอมากับแฟนเหรอแจ็คยิงกูแจ็ค
อ้า ปั๊บ
เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมันหัวเราะอะไรเนี่ย กูลบหลังมึงอยู่เลือดน้อยมากแจ็ค
โอ้ยโดนโดนโดน
เชี่ยหมดตึง
เอาวิ่ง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 ไปดัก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 เลยไปดักเลยโดนแน่โดนแน่โดนแน่
เลือดกระชากเลือดกระซาบ ฮะ เอ๊ะ
โอ้ยลาบ
เนี่ยออกไปแล้วเนี่ย
บุรณะเหรออินโวย ยาก ยากว่ะ
ไอ้น้ำโตน้ำโตนี่ไง
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ย
ไม่โดนไม่โดนสวยสวย
เอาเหรอเอาเหรอ
มัดมัดมาดิมาดิมาดิ
เอาเหรอ บัตรไม่ต้องเฮ้ยเอามาอีกคนแล้ว สิบเจ็ดเยียสิบเจ็ดเยียไอสัตว์เอ้ยให้เพื่อนกูเกิดบ้าง
เอาละเอาละ เชี่ยไม่โดนอ่ะ
เอ้ยให้เพื่อนกูเกิดบ้าง
โอ้โห
เรียบร้อยเละเป็นขี้เลย
นั่นนั่นนั่นอินก็อยู่นี่ว่ะ
อินโวย อินโว
ไอ้ควีนไอ้โง่
ย เอาไอ้เหี้ยไปโดนเอาไอ้เหี้ย
มาดิ
อุ้ยโดนโดนโดน
เออเออเออ
โดนอุ้ยเต็ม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 
เจ็บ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  วิ่งเข้าใกล้วิ่งเข้าเลยใกล้
อุ้ย
ระวังแจ็คระวังแจ็คระวังไปไป
โดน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 ไอ้นั่นโลแล้ว โดนโดนอุ้ยล้มล้ม
เออ ไอ้ตายละโอ้ตายตายหาสองเลยเหี้ย
เอาดักดักตรงนี้เลย
อะไร
โอ้ย จังจัง
นี่ไงหัวไม่ดี
ปั๊บปั๊บไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเลยเด็กบอลนะอย่างเงี้ยเลยปั๊บ
กูกูโดนอยู่กูโดนอยู่ กูโดนอยู่แจ็คกูโดนอยู่
เอากูช่วยแล้วกูกูยิงให้แล้ว ปั๊บมันตามกูสามตัวปั๊บ
แจ็คแจ็คแจ็คหัว โดนหนึ่งแจ็คแจ็คโดนหนึ่ง
อ่าล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยสวย สวยสวยไอ้ประชาชื่นมาแจ็คประชาชื่นมา
ไหนสัตว์ไหนสัตว์อินโวย กูไม่กลัว
กระสุนหมด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วเนี่ย
ทำไมบัฟไม่อยู่ เฮ้ยเย็นนี่มาเย็นนี่มา
ตันหน้าบออุ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาดิ
เข้าหัวเข้าหัว
อุ้ย หัวคุณ
<laughs>
มันยิงมันยิงมันยิง
เรียบร้อยดับ ประชาชื่นวะประชาชื่นวะ
อืม
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวอะไร
เรียบร้อย
ดิ อันนี้กูวิ่งไปดักเลยกูวิ่งไปดักเลยแจ็คแจ็คกูวิ่งมา
เฮียกระสุนหมด กูบวกกูบวก
กูโดนยิงไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเพื่อน ไอ้เพื่อนกูเกิดเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้ว อ้าว อินโวยเฮียนั่งนั่งทำเฮียอะไรล่ะ
เอ
อืม
อนี่นี่ เฮ้ยไม่โดนหรอ
เออ เออ
แจ็คแจ็คแจ็คร้อนแจ็คแจ็คคอยแจ็ค
อ่ะ
แจ็ค ไม่โดนไม่โดนไม่โดน